การแบ่งแยกประเทศ นะฮะให้เป็นล้านนามงล้านนาใหม่ นะฮะยก เจ้ามูลเมืองนะฮะมีการประชุมกันที่วัดอุโมงค์ทำพิธีกันใหญ่โตมโหฬารที่วัดอุโมงค์เชียงใหม่เนี่ย จะได้เป็นบทเรียนฮะ เพราะถ้ามีคำพิพากษาลักษณะดังกล่าวออกมาก่อนที่จะมีการชุมนุมครั้งใหญ่ ก็คงจะทำให้ม็อบหนาวไม่น้อย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นประเด็นเรื่องของคดีมาตรา 112 นะที่เกี่ยวข้องกับคดี มาตราอื่นๆนะ อย่างน้อยมีจำเลยทั้งหมด5คน นะฮะก็โดนถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คดีล้มล้างการปกครอง นะฮะที่เกิดขึ้นแบ่งแยกดินแดนที่เกิดขึ้น ทางภาคใต้ นะฮะแล้วก็ที่เชียงใหม่ภาคเหนือกลุ่มล้านนาใหม่ นะฮะ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ ที่เชียงใหม่ ที่ใต้ แล้วมา วิเคราะห์และสังเคราะห์กัน
ว่าการประชามติคือสันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของ หลังสิ้นสุดสนธิสัญญากรุงเทพพ.ศ. 2452 หรือ Anglo-Siamese Treaty 1909 ปาตานีตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยามหรือรัฐไทยในปัจจุบัน ปรากฏความพยายามของชาวปาตานีแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดความต้องการทางการเมืองความพยายามเหล่านั้นแสดงออกทุกยุคสมัยทั้งแสดงออกผ่านการใช้อาวุธเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านและแสดงออกผ่านการต่อสู้ทางการเมืองโดยไม่ใช้อาวุธ หากแต่เราชาวปาตานีไม่สามารถกำหนดชะตากรรมของเราเองได้ซึ่งเราเชื่อว่าสิทธิการปลดปล่อยสิทธิในการมีชนชาติวงเล็บเนชั่นรวมไปถึงสิทธิในการกำหนดชะตากรรมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ติดตัวเราแต่เดิมในฐานะมนุษย์ และสามารถขับเคลื่อนต่อสู้ในสังคมประชาธิปไตยโดยไม่ถูกจำกัดคุกคามโดยกฎหมาย การสร้างสันติภาพปาตานีให้เกิดขึ้นจำเป็นต้องมีพื้นที่ทางการเมืองที่ปลอดภัยและการมีเสรีภาพของประชาชนชาวปาตานี Pelajar Bangsa คือองค์กรเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้นจากการรวมตัวของปัจเจกนิสิตนักศึกษาชาวปาตานีที่เชื่อในการมีอยู่ของชาติปาตานีวงเล็บบังซาปาตานีและต้องการกำหนดชะตากรรมตนเองเราเคารพคุณค่าประชาธิปไตยที่รักหวงแหนและภักดีต่อชาติมาตุภูมิเรายึดมั่นในการต่อสู้ทางการเมืองโดยแนวทางสันติวิธี เราจะรณรงค์และเคลื่อนไหวทางการเมืองถึงการมีอยู่ของชาติปาตานีและการทำประชามติเพื่อไปสู่สันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของ ด้วยรักและห่วงแหนต่อชาติมาตุภูมิขบวนนักศึกษาแห่งชาติ 7 มิถุนายน 2566 ณ มหา
ตอนนี้ นะที่ใต้ นะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ กองทัพภาคที่4ยืนยันดำเนินคดีตามกฎหมายแจ้งความคดีเรียบร้อยละ นะฮะ นักข่าวฝ่ายซ้ายก็ไปสัมภาษณ์นะฮะรองแม่ทัพภาคที่4ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือเปล่า นะท่านรองแม่ทัพปราโมทพลตรีปราโมทก็ปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง นะฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดจากการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่มีเจตนารมณ์ชัดเจนในการแบ่งแยกการปกครอง ซึ่งพี่ศรีสุวรรณนะฮะก็ได้ไปร้อง ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีสปปส.ไปร้องต่อกอรมน เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ ซึ่งกรมนก็รับลูกแล้วก็ส่งเรื่องไปให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะฮะอาจจะนำเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ นะครับ ส่วนเรื่องที่เชียงใหม่ มณฑลทหารบกที่33โดยกองทัพภาคที่3ได้แจ้งความดำเนินคดี กับกลุ่มล้านาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแน่นอนนี่ไม่พ้นมาตรา113เนี่ยนะฮะคือกบฏในราชอาณาจักร นะครับอีกเรื่องหนึ่งศาลอาญาพิพากษายกฟ้องเอกชัยกับพวกคดีขัดขวางขบวนเสด็จ นะครับก็ เอกชัยหงส์สังวาลกับพวกนะฮะ ขัดขวางขบวนเสด็จเมื่อปี 2563 นะฮะบอกว่าไม่ทราบล่วงหน้าไม่มีพฤติกรรมประทุษร้าย นะครับ ที่ ศาลอาญาห้อง 904 ศาลฟังนัดฟังคำพิพากษาคดีแสดงความอาฆาตมาตร้าย กับสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะซึ่งก็มี โจทก์ฟ้องนายเอกชัยหงส์สังวานนะฮะนายบุญเกื้อหนุนนะฮะ เป่าทองนายสุรนาถแป้นประเสริฐนาย ชนาทิพย์นะฮะแล้วก็นายพานุพัฒน์ กับร่วมกันเป็นจำเลยที่ 1-5 ตามลำดับผิดอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันแล้วก็พรบจราจรทางบก นะครับอัยการระบุความฟ้อง ผิดความผิดจำเลยนะครับเมื่อ 14 ตุลาคมนะฮะโดยจำเลยทั้ง 5 ที่ยังไม่ได้มา ฟ้องนะฮะร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยพวกจำเลยทั้ง 5 กับพวกหลายร้อยคนได้ มายืนนะฮะบนพื้นผิวบนถนนพิษณุโลก ลักษณะกีดขวางการจราจร ซึ่งกำหนดใช้เป็นเส้นทางเสด็จพระดำเนินของพระบรมพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อทรงบำเพ็ญกุศล ถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2563 ณ วัดราชโอ สลารามนะครับ ซึ่งมีรถยนต์บก.จราจรและรถยนต์ในขบวนเสด็จมีการเบิกทาง จำเลยกับพวกซึ่งมาร่วมกิจกรรมการชุมนุมนะบอกว่าพวกเราทุกคนคือคณะราษฎร และคณะราษฎรยังไม่ตายที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ยังได้บังอาจประทุษร้ายนะครับต่อเสรีภาพ พระบรมราชินีโดยช่วยกันใช้กำลังผลักดันนะแถวแนวหน้าเจ้าที่กองร้อย ควบคุมฝูงชนหรือขอฝอนะครับเพื่อขัดขวางมิให้ขบวนเสด็จขับเคลื่อนไปยังเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ไปแยกนางเลิ้งได้ อีกทั้งยังได้ชูสัญลักษณ์3นิ้วในขบวนเสด็จด้วย จำเลยทุกคนเดินทางมาศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานคู่ความทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่า ในพื้นที่ดังกล่าวจะมีขบวนเสด็จนะฮะไม่มีการประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนให้ทราบล่วงหน้าว่า เป็นการเสด็จและพฤติกรรมของจำเลย ที่ปรากฏยังไม่เป็นการแสดงการประทุษร้ายนะพิพากษายกฟ้อง จำเลยในทุกข้อหานะซึ่งก็ปรากฏว่าเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นนะ กับกลุ่มผู้จงรักภักดีเป็นจำนวนมาก คดี ที่ มีการจำคุกไปแล้ว2ปี จัสติน นะคดีมาตรา 12 นะ ตัดต่อภาพพระเจ้าอยู่หัวนะ ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนะฮะศาลจำคุก2 ปี โดยไม่มีการรอลงอาญา นะฮะไผ่ดาวดินศาลก็จำคุกโดยไม่มีการรอลงอาญาเช่นกันนะ1 ปีนะครับ ในคดีเอกชัยโดนมาหลายคดีมากนะฮะ คดีนี้เอกชัยก็ไม่ใช่โดนคดีแรก เป็นเพียงศาลชั้นต้นฟ้องเท่านั้นนะฮะยกฟ้องเท่านั้นยังมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอีกคดีนี้อีกยาว <laughs> ยังไม่จบนะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับส่วนเรื่องของ การก่อการ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการลงประชามติในการแบ่งแยกดินแดน กองทัพภาคที่ 4แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อย นะครับ ส่วนกลุ่มล้านนาใหม่ นะครับที่มีการแถลงนโยบายโน่นนี่นั่นนะอ้าง2475ปรากฏว่ากองทัพภาคที่ 3ได้มอบให้ นะฮะมณฑลทหารบกที่33นะครับแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองเชียงใหม่เรียบร้อย นะครับนั่นหมายความว่าก็โดนข้อหามาตรา12ด้วยและโดนข้อหาอื่นๆด้วยรวมทั้งมาตรา13นะครับล้มล้างการปกครองหรือกบฏในราชอาณาจักร นะครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ที่เชียงใหม่เนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก ในปี 2552 ก่อนเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจล ก่อการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครก็มี กลุ่มอย่างเงี้ยล้านนานี่แหละ นะประกาศขึ้นมาโดยกลุ่มเชียงใหม่ 51 ประกาศจะแบ่งแยกล้านนา มณฑลทหารบกที่ 33 และกองทัพภาคที่ 3 ได้แจ้งความคดีไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ เมื่อปี 52 แล้ว จนถึงขณะนี้ คดียังไม่มีการตัดสินกี่ปีแล้ว 13 14 14 ปีแล้ว นะฮะ14 ปีนะคดีเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีโทษสูงสุดประหารชีวิต นะครับเรื่องนี้ ใครรับผิดชอบก็ลองพิจารณาดูนะฮะคดีเมื่อ 13 14 ปีที่แล้ว ที่ประกาศเหมือนกันกลุ่มล้านามังนานาใหม่เหมือนกันลักษณะเดียวกันแก๊งกวนเดียวกันที่ก่อเหตุไม่ใช่ก่อเหตุครั้งแรก และการก่อการลักษณะเช่นนี้ฮะ มีเจตนารมณ์ที่สำคัญ เพื่อที่จะกดดัน นะเล่นงานทั้งสองกรณีเนี่ยทั้งภาคใต้ทั้งเชียงใหม่ ทั้ง ม็อบ 112 เนี่ยเพื่อกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์นะเพื่อให้เกิดการ พระราชทานอภัยโทษ นิรโทษกรรม นะให้กลุ่มกับนักการเมืองพรรคการเมือง นะฮะที่ทุจริต และดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์พอทำไม่ได้ปุ๊บก็จะพยายามทำยังไงฮะบอกจะไปนิรโทษกรรมตัวเองจะไปออกกฎหมายเองสังเกตไหมฮะ นะฮะแล้วก็อ้างว่า กฎหมายปิดปากต้องไปแก้มาตรา12ถ้าแก้มาตรา12ยกเลิกมาตรา12จะพูดความจริง พอมีความผิดปุ๊บ เข้าองค์ประกอบความผิดปุ๊บก็จะไปนิรโทษกรรม พวกเขาเหล่านี้กระทำการเป็นขบวนการ ซึ่งหลักคิดนี้เป็นหลักคิดของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ทำมาก่อน นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือคดีกบฏในราชอาณาจักรเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะที่เชียงใหม่ นะที่ผ่านมาไอ้กลุ่มโกตีที่หายตัวไปก็โดนข้อหาเดียวกัน นะคดีที่น่าสนใจคือกลุ่มเชียงใหม่51ที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี52แล้ว ยังไม่มีคำพิพากษาออกมาเลย นะครับซึ่งนานมาก10กว่าปี นะครับถ้าคดีนี้มีการตัดสินมาคงจะเป็นบทเรียนที่ดีฮะ ว่าผู้ที่ต้องการแบ่งแยกประเทศ นะให้เป็นล้านนามงล้านาใหม่ นะฮะยก เจ้ามูลเมืองนะฮะมีการประชุมกันที่วัดอุโมงค์ทำพิธีกันใหญ่โตมโหฬารที่วัดอุโมงค์เชียงใหม่เนี่ย จะได้เป็นบทเรียนฮะ เพราะถ้ามีคำพิพากษาลักษณะดังกล่าวออกมาก่อนที่จะมีการชุมนุมครั้งใหญ่ ก็คงจะทำให้ม็อบหนาวไม่น้อยเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน